สวัสดีครับมาพบกับตี๋จากช่อง Channel ตี๋จัดให้นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะสำหรับตัวรถคันที่อยู่ด้านหลังของผมคันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะแน่นอนมาพร้อมกับกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้านะครับให้อัตรากำลังแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดเลยนะฮะและราคาค่าตัวของเขาไม่แพงเลยราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทและเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะสีดำแบบจัดจ้านกันเลยแต่ไฮไลท์สำคัญนะครับของคันนี้อยู่ที่เป็นตัวแต่งชุด Hamer รอบคันเลยนะถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับชิ้นแรกที่มีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามาเราจะมาในเรื่องของตัวกระจังหน้าครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนคลิปไหนๆเราก็ต้องมีการเปลี่ยนทุกตัวเลยเพราะว่าเป็นกระจังหน้าที่ยอดนิยมมากตัวนี้เราใช้เป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี หรือว่ากระจังหน้า Raptor วี หก นั่นเองนะฮะจุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ เอฟ โอ อาร์ ดี สามารถเปลี่ยนสีได้ตามความชอบของทางคุณผู้ชมทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีชมพูอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คอนเซปต์แต่ละคนเลยเนาะและยังมาพร้อมในเรื่องของตัวไฟทับทิมอีกสามดวงด้วยนะครับทำให้ตัวรถดูมีความหรูหรามากขึ้นในส่วนของฝากระโปรงมีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดแต่งอีกหนึ่งชิ้นตัวนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะฮะโดยการใช้เป็นรูปสัตว์เป็นรูปม้าสีแดงพื้นดำแบบนี้เลยทำให้ตัวรถดูมีความสวยแล้วก็มีความหรูหรามากขึ้นด้วยแถมตัวสกู๊ปตัวนี้นะฮะจะมีเรื่องของ อ่าคีบระบายความร้อนหลอกด้วยแต่สกู๊ปรุ่นนี้อาจจะมีทางข้อดีข้อเสียในอ่าในชิ้นงานของเขานะข้อดีก็คือว่าติดแล้วมันดูสวยแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะบังในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นคนแบบคนไม่ได้สูงมากๆเงี้ยเวลาเราขับรถนะครับมันจะบังถึงระดับสายตาได้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าทางคุณผู้ชมนะฮะชอบที่จะใช้งานเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นกันต่อไปครับชิ้นต่อไปครับเป็นในเรื่องของตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้เป็นใส่เป็นกันชนหน้าของ Hamer ฮะ ตัวนี้เป็น Hamer รุ่น King Series ครับจุดเด่นของเขาเลยคือจะมีตัวไฟ double light มาให้นะฮะถึงสองดวงก็คือจะมีไฟตัดหมอกไฟด้านหน้ามาให้นะครับที่ใช้ควบคู่กับไฟด้านหน้าของเขาเองนะครับพร้อมกับช่องเจาะเซ็นเซอร์มาให้หกจุดแบบนี้เลยนะสามารถเพิ่มเติมได้ภายในอนาคตแล้วก็ในส่วนของป้ายนะครับก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีการเจาะวินลากมาให้นะครับในกรณีที่เราจะใส่อุปกรณ์เข้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีห่วงแดงนะครับซ้ายและขวามาให้เช่นเดียวกันครับสามารถรับน้ำหนักได้จริงนะสูงถึง สามจุดห้า ตันเลยในส่วนของตัวรถของเขาเองก็มีให้ในเรื่องของห่วงลากจูงเช่นเดียวกันครับถ้ากับว่ามีถึงสามห่วงเลยก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงด้วยนะฮะ เรามาดูไฟหน้ากันบ้างของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับสำหรับรุ่นนี้ไฟหน้า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวไฟ C-Clamp แล้วก็ไฟด้านหน้าของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นตัวไฟปรับสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับเลย ก็สามารถปรับจากด้านในตัวรถได้ด้วยเช่นเดียวกันครับถัดกันต่อไปในเรื่องของด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ ด้านข้างตัวรถก็มีการใส่ในเรื่องของตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเข้ามานะฮะเป็นแบบหมุดเงิน ตัวนี้ไม่ได้มีการเจาะนะครับ ตัวนี้ติดตั้งโดยการใช้ยิงซิลิโคนเข้าไปนะฮะทำให้ตัวเนื้องานเนี่ยดูเรียบแล้วก็เข้ากับตัวรถนะฮะแบบนี้เลย มาดูเรื่องของตัวล้อยางกันบ้างครับล้อยางเนี่ยนะตัวนี้เราใช้เป็นตัวแม็กขนาด ยี่สิบ นะครับ แม็กดำตัวนี้เขาเรียกว่าลายมาเวลนะฮะก็คือมาเวลดำขีดแดงแบบนี้เลยนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์ของแม็กรุ่นนี้ด้วย พร้อมกับยางที่ใส่เข้ามาตัวนี้เป็นยาง เอ ที ของโอตานินะฮะแน่นอนครับวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนน เพราะตัวนี้เป็นยางเงียบนะครับ แล้วก็เป็นยางนุ่มด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้มีการยกเพิ่มอีก สอง นิ้วด้วยนะทำให้ตัวรถดูสูงมากด้วยอ่ะตัดกันต่อไปครับ เรามาดูในส่วนของบันไดข้างกันบ้าง บันไดข้างมีการเปลี่ยนนะทั้งชิ้นเลย เราใช้เป็นตัวบันไดข้าง Hamer นะฮะรุ่น Shadow Series จุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีไฟส่องพื้นมาให้แบบนี้เลย เวลาเราเปิดประตูฮะของตัวรถเนี่ยไฟก็จะส่องพื้นด้านล่าง สามารถใช้งานได้จริง ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเวลาเราเข้าป่าเข้าป่าขึ้นเขานะฮะก็เราไม่รู้ว่าเวลาเราขับขี่ไปเนี่ยเราจะไปเจออะไรเนอะเราอาจจะไปเจองูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรเจอตะขาบอะไรพวกนี้เราก็สามารถมองเห็นจากด้านล่างได้ด้วยนะก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยกันเลย มาดูด้านสติกเกอร์กันบ้าง ตัวนี้ต้องบอกว่าคันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยคือ ติดสติกเกอร์ที่เป็น limited เฉพาะคันนี้เลยนะ เป็นรูปเสือเขี้ยวดาบนะครับ เต็มรถเลยแบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดเป็น สี่คูณสี่ นะ Quarter Master แบบนี้เลยทำให้ตัวรถมีความดุดันมากขึ้นนะ และส่วนเรื่องของตัวท้ายเนี่ยก็ติดเป็นตัว Ford จี ยู สิบสอง นะครับ ตัวนี้แน่นอนครับ รู้เลยฮะว่าเจ้าของคันนี้เป็นจากจังหวัดอะไรคือบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ สวยๆกันเลย แล้วก็สำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับ แน่นอนตัวมือเปิดเป็นระบบ keyless เรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องกดที่กุญแจนะ ก็สามารถเอามือล้วง ล็อกรถก็สามารถกดใช้ได้งานได้เลยสะดวกสบายเช่นเดียวกันครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ เป็นกระจกไฟฟ้าพับได้นะฮะ รวมไปถึงเป็นกระจกนิรภัยนะครับ กันในกรณีที่มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวได้ด้วยนะ ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเลยสำหรับ Next Gen ปีนี้ อุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมเข้ามาที่อยู่ด้านบนครับ ตัวนี้เราใช้เป็นตัวราวหลังคานะ ตัวนี้แต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริง เอาไว้แค่ทำให้ตัวรถดูมีความสวยดูมีมิติมากขึ้นนะฮะ ถัดกันต่อไปครับ มาดู roll bar กันบ้าง Roll bar สำหรับรุ่นนี้เราใช้เป็นตัว Roll bar Warrior Series ครับ จุดเด่นของเขานะก็คือจะมีไฟทั้งหมด สาม ดวง ดวงแรกก็คือเป็นไฟเบรกนะครับ แล้วก็เป็นตัวไฟหรี่มาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้ด้วยนะ บอกเลยครับว่าส่องสว่างเวลาเราขับแนวออฟโรดเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังครับก็มีตกแต่งทั้งหมด สาม จุดเลย เดี๋ยวเรามาไล่จุดแรกกันดีกว่าครับ จุดแรกครับเราติดในเรื่องของกาบฝาท้ายมาให้ตัวนี้เป็น signature ของรถคันนี้เลยเนาะเป็นตัวอักษร F O R D เป็นโลโก้แบบนี้ฮะทำให้ตัวรถดูมีมิติ ติดในเรื่องของตัวอักษรอะคริลิกนะฮะเป็นคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้ สามารถเลือกสีได้ตัวนี้ตามความชอบของทางคุณผู้ชมด้วยนะ สำคัญเลยนะฮะตัวไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือตัวกันชนท้าย ตัวนี้เราใช้เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับของ Hamer ตัวนี้เราเป็น ใช้ Hamer รุ่น Nova Series นะฮะจุดเด่นของเขาจะมีห่วงแดงโอเมก้านะฮะซ้ายและขวาแบบนี้มาให้นะครับ รวมไปถึงจะมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะฮะซ้ายและขวามาเลย พร้อมกับตัว เจาะเซ็นเซอร์มาให้ หก จุดนะฮะสามารถติดเพิ่มเติมในอนาคตด้วย แถมยังสามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีก สาม ชิ้นเลย นี่ก็คือเป็นในส่วนของตัวปากนกแก้วนะครับ แล้วก็ตัว บอลลากนะ ก็สามารถเอาไว้ใช้งานในอนาคตได้เผื่อว่าทางคุณผู้ชมอยากจะติดตั้งเอาไว้ลากเกี่ยวกับพวกเรือลากตู้นอนนะฮะก็สามารถใช้งานในส่วนตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวไฟสองป้ายเขาก็มีมาให้ด้วย นี่ก็คือเป็นจุดเด่นของชุด เหล็ก Hamer Nova Series นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับทางคุณผู้ชมท่านใดที่ได้มาดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วสนใจอยากจะออกรถสวยๆครับ รุ่น XLT สองจุดศูนย์ เกียร์ หก สปีด ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ แบบนี้เลยก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาหาตี๋เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือโทรเข้ามาทัก หรือทักเข้ามาที่เพจโปรดีสุดคุ้ม by ตี๋จัดให้นะครับ ก็ยินดีตอบทุกคำถามกับทางคุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับทางช่อง Channel ตี๋จัดให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ทางตี๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ